สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มา มาอัปเดต สวนรอบบ้านให้ดูนะคะ นี่ยายพร เพาะผักไว้ให้ ตอนแรกนึกว่าไม่ได้เพาะแหม นี่ดูยายพรขุดกับมือ โอ้โห สุดยอดเลยยายพร ขุดนะคะ อันนี้มะเขือเทศนี่ ขึ้นแล้วดูนะคะ โอ้โห ยังไม่ได้ลงมือทำปลูกเลยนะ ฟักแมวใหญ่เอาไปจุ่มๆไว้ในดิน นะ ยังไม่ได้อัปเดตมัวแต่ไป จับจิ้งหรีด <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวค่อยไปดูผักแล้วค่อยไปดู เดี๋ยวดู พาดูรอบบ้านก่อน พาดูรอบบ้านนะคะ นี่ นั่นอะไรนะ มะระเปล่าที่ขึ้นนะ น่าจะใช่ปีที่แล้วมะระขี้นก น่าจะใช่มะระขี้นกแน่ๆเลยนะ ขึ้นไม่แน่ใจนะ คิดว่านะ คิดว่านะ ดูก่อน เดี๋ยวไปเอา ทำมะระขี้นก เดี๋ยวไปเอา ไม้มาเลื่อยให้มันเลื้อยขึ้น นี่ ดู สระว่ายน้ำกำลังคิดว่าจะล้างหรือเปล่า ล้างทีไรหน้าหนาวมาไม่ได้ใช้สักที รอให้มัน หายหน้าหนาวไปก่อน ให้ค่อยมาล้าง <laughs> เพื่อนๆ ยายยังไม่ได้ดูเลยนะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกัน ยังไม่ได้ มัวแต่ทำนู่นทำนี่เลย ไม่ได้ไปเดินดูสวนเลย ฝรั่งเขาดูหมดแล้ว ยายยังไม่ได้ดู นี่ฟักแมวยาย เดี๋ยวยายจะเอาดอกคำมันสัญญา ฝังฝังไว้แถวนี้ เอามาด้วย นี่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 เอาดอกคำมันสัญญามาด้วยนี่ นี่ฟักแมวยาย ว้าย ดูเพื่อนๆ <laughs> ว้าย ดู คำมันสัญญา เอาออกจากถุงก่อน จะลองเคยเอามา มันขึ้นหัวอยู่นะ ปลูกแถวนี้บ่ฮะ เออ ฝังไว้ตรงนั้นแหละนี่ ให้มันขึ้นตามโน้นเนาะ นี่ ฟักแมว ให้มันขึ้นไปเลื้อยไปตามโน้นเนาะ อืม โอ้ย ร้อน ร้อนมากเลยเพื่อนๆเลย พี่หมื่นเปิดแอร์นอนอยู่ในบ้าน นี่ยังไม่ได้ซักผ้าเลย เดี๋ยว จะไปต่อห้องน้ำ ท่อน ห้องน้ำยังใช้น้ำไม่ได้ นี่ พี่เมินปล่อยให้น้ำมันไหลมา ดูดมาจาก เอ่อ สระน้ำ นี่เดี๋ยวยายจะถางออกมั่ง ผลสุดท้ายก็ได้มาเก็บแต่มะนาวยาย <laughs> มะนาวอื่นมันไม่ค่อยมีลูก เมื่อกี้ตำส้มตำก็มาเก็บ นี่นี่นี่ นี่ ดูร่วงทิ้ง มันรกเกิน เดี๋ยวจะถางเผาทิ้งมั่ง นี่ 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 อันนี้มันขึ้นดื้อจะตาย นี่นี่ต้นนี้อุ้ยปีที่แล้วก็เต็มเลยตรงนี้ นูรวงทิ้งดูเพื่อนๆมะนาวสีเขาเรียกมะนาวสี เฮ้อ มันไม่หอมเท่าไหร่แต่ขอให้มันเปรี้ยวก็เอาแล้วเนาะ นี่ดู ว้ายลืมเก็บไปให้พี่เมิน อู้นี่เพื่อนๆเลย อือหือ เต็มเลยปีนี้เยอะมากเลยนู่นนู่นข้างในเนอะ เอ๊ะได้ข่าวว่ายายจะตัดทิ้งบ่ มังคุด มังคุด มันไม่ใช่นาเรา ไอ้นั่นมีหรือเปล่านะไอ้ลูก ลูกอะไรนะเรียกว่าอะไรนะ โอ้ยนนมันร่วงลงไปในสระน้ำ นะมันร่วงลงไปในสระ นนมีอยู่ เรียกอะไรกระทกรกกระทกรก เดี๋ยวค่อยล้าง อุ้ยอันนี้ต้นนี้สวยอะ ขึ้นมา ปีนี้สวยมากเลยนี่ ต้นใหญ่เลยมังคุด มังคุด ว้ายกาแฟ เนี่ยสตอยายพรเก็บแช่ตู้เย็นไว้จนเอ้ยกาพรยายได้ไม่ได้เก็บกาแฟเลย เดี๋ยวพา เอฟ ซี เก็บกาแฟดีกว่า ดูนี่อันนี้ใช้ได้เปล่าเดี๋ยวถามยายพรใช้ไม่ได้แล้วมั้งหรือได้ไม่รู้อู้ โอ้ยเพื่อนๆดูกาแฟ กาแฟน่าจะไม่ค่อยทนนะเพื่อนๆ อู้เยอะเลยกาแฟ เดี๋ยวพาเก็บกาแฟดีกว่า เดี๋ยวก่อนเด้อ เก็บไว้ไปกินเมืองนอก นี่ นี่ทุเรียน ลิ้นจี่เงาะ มีหมดเลย โอ้ยกาแฟเยอะเลย ดำๆมันใช้ได้เปล่าเดี๋ยวไปถามยายพรก่อน เห็นยายพรเก็บโอ้ยนี่เปลือกมัน เก็บแล้วก็ไปแช่ไว้ แล้วก็ไป งานเยอะเลยนะ นี่ นี่ มันไม่ค่อยทนหรอกกาแฟดูดิ ต้นมันเป็นราหรือว่าเป็นอะไร เนี่ยแถวนี้ปลูกหมดเลยเห็นไหมมันเริ่มไอ้นั่นนะ เผลอๆเดี๋ยวจะได้มาปลูกผักแถวนี้อีก พี่เหมือนเปิดแอร์ซะ เนี่ยว่าจะตัดต้นกระท้อนนะหาคนตัดต้นกระท้อนทิ้งก่อนนะ หาคนตัดก่อน ใหญ่เกิน นี่ต้นหม่อน หม่อนมันไม่มี หม่อนเนี่ยไม่ได้ปลูกอะไรหรอกเอา เอาเอากิ่งมันมาเสียบให้มะเขือเทศขึ้นที่ไหนได้ <laughs> มันไม่ตาย อืม อืมกาแฟ นี่ต้นอันนี้อุ้ยกำลังอ่อนๆเลยเพื่อนๆนี่เอาไปผัดเนาะ ผงชูรสเขาเรียกต้นอะไรไม่รู้ยายเรียกไม่ถูกหรอก อือหือลามมาถึงนี่เลยอันนี้ต้นน้อยนา อุ้ยนั่นน่ะสวรส โอ้ย เดี๋ยวยายจะถางแถวนี้ออกหน่อยถางออกทีละนิด แล้วก็เดี๋ยว ถางปีนี้ให้มันขึ้นใหม่เดี๋ยวปีหน้าค่อยถางนู้นเพราะว่า มันเยอะเกินจริงๆมันต้นไอ้นั่นทั้งนั้นเลยนะเนี่ยเพื่อน กระทกรก ใช่ไหมกระทกรกใช่ไหมสวรสกระทกรกเนาะ โอ้ยได้ยินเสียงยางแตกไหม นี่แหละรอบบ้านยายก็ประมาณนี้แหละเนื้อที่หนึ่งไร่ ไม่มีอะไร ปีนี้ เดี๋ยวในบ้านเนี่ยค่อยไปอัปเดตใหม่ พี่หมื่นนอนอยู่ ฝนตกทุกวันวันนี้แหละฝนไม่ตกรีบยายพรก็จับจิ้งหรีดยังก็ ไอ อะไรนะเกี่ยวข้าว นี่ไม่มีอะไรปีนี้ สวนยังไม่ <laughs> พี่หมื่นตื่นแล้วยังเนาะน่าจะยังไม่ตื่น อ๋อตื่นแล้วตื่นแล้วนู่น <laughs> ตื่นแล้ว ไหนๆก็มาแล้วอู้ยยายพรดูแกขุดแก ขุดดินให้โอ้โหสุดยอดเลย อืมนี่ รางน้ำฝนยายมันร่วง นู่น มันหลุดมันหลุดมันหลุด ยายพรยายพรปลูกหอม อันนี้ผักอะไรไม่รู้นี่ลองดูก่อน เพาะเยอะเลย โอ้ยอันนี้มะระขี้นกจริงๆด้วยนี่ ขึ้นปีที่แล้วมันขึ้นอยู่ตรงนี้โอ้ยปีนี้เพียบเลย อันนี้อะไรล่ะ ผักชีโอ้ยยายไม่ได้เอามาเมล็ดผักชีไม่ขึ้นเลย ผักชีได้ยินแกบอกว่ามันไม่ขึ้น นี่มะเขือเทศ เล็กหรือใหญ่เนาะ <laughs> ยายพรเพาะไว้ให้ ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆยายเขา เข้าบ้านไปต่อซื้อสายน้ำมาแล้วเดี๋ยวไปต่อสายน้ำก่อน อุ้ยดูขุดยายพร <laughs> ขุดเดี๋ยวเอาสุกินีมาฝังฝังไว้แถวนี้หน่อย เมล็ดสุกินี เนาะ